อืม ค่ะ ก็โอไฮโอไฮโอสวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับฟ้านะคะ ก็อันนี้เป็น ไอ จี ฟ้านะคะ ก็ มา จะมาบอกว่านี่ ไอ จี เพื่อนฟ้านะคะ ที่ขายเสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะ ก็ไปดูกันที่น้ำเพชร เฟซบุ๊ก น้ำเพชรเพชรชี่นะคะ ที่โรงเรียนมีฉายาว่าน้ำพวย นะคะ ดูคิมอน <laughs> ติดถูกใจพี่คิมอนเฉย คือแบบ เข้าใจปะก็ อันนี้คือ fahmika อืม เป็น ไอ จี ฟ้านะคะ ที่เห็น รูปโปรไฟล์นี่คือคล้ายๆคล้ายคล้ายมาสคอตฟ้าแต่ไม่ใช่ค่ะ เป็นมัดเป็นอืมในเรื่องกระต่ายน้อย รับกระต่ายน้อยจากแก้วแม่ค้านะ ก็ อืม ชื่อว่าลิเซ่ปะ ไม่รู้แหละ อันนี้ของพี่ อืม นี่นะคะ น้ำพวย น้ำเพชรสวยมาก สวยมากเลยซูชิ ใครคิดว่าสวยนะคะ ก็ละ คอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ เดี๋ยวไปหาสวีทแคนดี้แป๊บ เฮ้ย สวีทแคนดี้อยู่ไหนอ่ะ ไฟยังไม่ได้เริ่มอะไรนะ เพิ่งสมัครเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งลงเมื่อกี้ เฮ้ย มอง สวีทแคนดี้อยู่ไหนอะ ที่เห็นเนี่ยถืออ้อนี่ไง สวีทแคนดี้ เดี๋ยวเราจะไปส่องกันนะคะ วัด ลงอะไรมั่งก็ไม่รู้ นี่สวีทแคนดี้ตอนนี้น่ารักที่สุด กับตอนนี้ นี่มันพิซซ่านี่หว่า กับสลามสูตรเมจิกกูนะคะ คิดเอง ไม่ครับ ครับผมเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทักไป กินค่ะแป๊บหนึ่งครับ อืม มีในโลก มีอันเดียวในโลก อันนี้จะแซวนะคะ มีอันเดียวในโลก มีอันเดียวในโลกเพราะมันคือหัวใจ ถ้าใครนะคะ มี Instagram ก็ฝากกดติดตามช่อง Sweet Candy ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามช่องฟ้าด้วยนะคะ ก็คือ fahmika underscore ch นะคะ อืม ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะ อืม นี่ อ่า Sweet Candy ตอนทำแบบนี้น่ารักที่สุดเลย ทำไมน่ารักงี้วะ ฟ้าก็เคยแบบว่าชอบ Sweet Candy นะ พูดจริงเคยชอบ Sweet Candy ด้วย คือตอนนั้นน่ะ อ่ะ ถ้า Sweet Candy ดูคลิปนี้นะคะ อย่าพูดตัวตนที่แท้จริง ห้าม <gasps> เออน่ารัก ชิบหาย ตลก เราจะคอมเมนต์ให้เกือบทุกคอมเมนต์เลยนะ เออ เออ มันคือ เฮ้ย น่ากินอ่ะ กินด้วย อันนี้นานแล้วนะ อืม <coughs> ว้าย ใครคิดถึงเขาเนี่ย อืม ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ย นี่ก็เป็น ใครอะลูกี้ อุ้ย เอ็กโซมาแล้ว อ้าว เดี๋ยว อ้า อันนี้ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นแบบว่าติงอะไรประมาณนั้น ซึ่งฟ้าไม่เป็นเหมือน Sweet Candy นะ คิดกับลูกหันคิดถึงที่สุด มาแบบว่าอะไรวะจิตใจวะ ปูน่าจะค่ะหน้าสวีทแคนดี้เนียนมากเลย อันนี้เพื่อนนะคะ My best friend ไม่มีเก้าอ่ะแป๊บนึงนะ มันต้องเปลี่ยนแบบนี้เว้ย มา B S T ปะ เออใช่ B E S T พี่ไม่ค่อยเลยหรอก F I E N D My best friend ไหมไม่มีเขาอ่ะ เฮ้ยทวงความเป็นเพื่อนเว้ย นะ ดำไม่เอาดำ อ่าดูตาดูตานาง อืม เย่ ก็ ค่ะก็ฝากไว้กด ติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะ จุ๊บจุ๊บแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะบ๊ายบาย